แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ 18 กันยายน 2568 อัปเดตเงินบำนาญจากประกันสังคมนะคะล่าสุดเงินบำนาญปรับขึ้นอีกกรณีส่งเกิน 180 เดือนเช็คสิทธิประโยชน์ได้ในคลิปนี้นะคะสำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมในทุกเดือนต้องส่งเงินสมทบประกันสังคมซึ่งก็คือเงินที่ผู้ประกันตนนายจ้างและรัฐบาลร่วมกันจ่ายเข้าระบบประกันสังคมโดยสำนักงานประกันสังคมจะนำเงินนี้ไปบริหารจัดการนะคะเพื่อให้เกิดกองทุนที่นำมาใช้ดูแลผู้ประกันตนในกรณีต่างๆเช่นเจ็บป่วยคลอดบุตรว่างงานทุพพลภาพเสียชีวิตและชราภาพโดยผู้ประกันตนตามแต่ละมาตราจะได้รับสิทธิประกันสังคมไม่เหมือนกันนะคะโดยแบ่งดังนี้นะคะ 1. ผู้ประกันตนมาตรา 33 คุ้มครอง 7 กรณีผู้ประกันตนมาตรา 39 คุ้มครอง 6 กรณี โดยเงื่อนไขการคุ้มครองนะคะ 1. กรณีเจ็บป่วยส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนวันรับบริการทางการแพทย์ 2. กรณีคลอดบุตรส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 5 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนเดือนที่คลอดโดยมีสิทธิ์ได้รับค่าคลอดบุตรโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง 3. กรณีทุพพลภาพส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนทุพพลภาพนะคะ 4. กรณีสงเคราะห์บุตรส่งเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนก่อน เดือนที่มีสิทธิ์ 5. กรณีตายส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 1 เดือนภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนถึงแก่ความตาย 6. กรณีว่างงานส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ 7. กรณีชราภาพบำเหน็จชราภาพนะคะกรณีจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า 12 เดือนจะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตน กรณีจ่ายเงินสมทบ 12 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบ 180 เดือนจะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับจำนวนเงินสมทบที่สมทบส่วนของผู้ประกันตนและนายจ้างพร้อมผลประโยชน์ทดแทนตามที่สำนักงานกำหนด บำนาญชราภาพนะคะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายหากมีการจ่ายเงินสมทบเกินกว่า 180 เดือนจะปรับเพิ่มขึ้นให้อีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนสูตรกรณีนำส่งเกิน 180 เดือนนะคะคร่าวๆนะคะจะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายก็คือฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด 15,000 บาทและได้รับเพิ่มอีก 1.5% ของทุกปี ก็จะเท่ากับ 20% บวกด้วย 1.5 คูณจำนวนปี ตัวอย่างนะคะ ผู้ประกันตนอายุ 60 ปี จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 35 ปี หรือ 420 เดือน มีรายได้เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 15,000 บาท ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญเดือนละ 7,500 บาท มาดูวิธีตรวจสอบเงินบำนาญนะคะ ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาว่าส่งเงินบำนาญชราภาพมาแล้วกี่เดือน ซึ่งประกันสังคมมีช่องทางให้ตรวจสอบดังนี้นะคะ วิธีตรวจสอบส่งเงินบำนาญชราภาพมาแล้วกี่เดือน เหลืออีกกี่เดือนจะเกิดสิทธิ์เงินบำนาญชราภาพนะคะ 1. ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม เช็คผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมได้ดังนี้นะคะ โดยการเข้าเว็บไซต์ www.sso.go.th จากนั้นก็เลือกผู้ประกันตน ถ้าไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลือกสมัครสมาชิกนะคะ เข้าสู่ระบบด้วยการกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่าน การเข้าสู่หน้าตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตน ให้เลือกข้อมูลการส่งเงินสมทบนะคะ จากนั้นระบบก็จะแสดงข้อมูลของแต่ละคน ทั้งงวดส่งเงินสมทบ วันที่ชำระเงิน เปอร์เซ็นต์เงินสมทบ และจำนวนเงินที่ผู้ประกันตนนำส่ง สำหรับการเช็คยอดเงินชราภาพประกันสังคมให้เลือกการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ จากนั้นระบบก็จะแสดงข้อมูลจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตน จำนวนเงินสมทบของนายจ้าง จำนวนเงินสมทบของรัฐ ยอดเงินรวม เป็นรายปีนะคะ 2. ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน SSO Plus ผู้ประกันตนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SSO Plus ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพื่อตรวจสอบเงินบำนาญชราภาพและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ทันที วิธีใช้งานง่ายๆนะคะ ก็ลงทะเบียนยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ หรือหากผู้ประกันตนได้สมัครตรวจสอบข้อมูลทางเว็บไซต์ www.sso.go.th มาแล้วก็สามารถใช้รหัสผ่านเดียวกันได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือสายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ประกันสังคมเพิ่มเงินบำนาญปรับขึ้นอีกกรณีส่งเกิน 180 เดือน เช็คสิทธิประโยชน์ได้ในคลิปนี้ อัปเดตวันนี้ 18 กันยายน 2568